ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับสำหรับเช้านี้เนาะพี่น้องครับบ่าวแหลมจะพาพี่น้องกลับมาติดตามครับผมเบิ่งเลขรัฐบาลไทยครับพี่น้องครับซึ่ง ผลของรัฐบาลไทยมื้อนี้เฮาก็รู้กันแล้วเนาะครับเนาะครับก่อนที่ครับผมรัฐบาลไทยจะออกครับมาเบิ่งเอาแนวทางกันเด้อพี่น้องครับสำหรับครับตัวเลขนะครับเนาะจะมีให้พี่น้องเบิ่งครับหลายสำนักหลายอาจารย์ครับผมครับซึ่ง ครูบาอาจารย์หลายๆสำนักเนาะครับเนาะส่งมาให้ครับผมครับจะพยายามรวบรวมให้พี่น้องได้เบิ่งครับผมแต่ละสำนักครับเอาไปเทียบเคียงกันครับพี่น้องครับหาตัวเด่นๆกันครับผมครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาแล้วขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมที่กรุณานะครับเนาะเข้ามาติดตามรับชมครับผมกับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยครับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคโชคมันๆกันทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะครับอันนี้ก็คือผลหวยครับผมรัฐบาลไทยในงวดที่ผ่านมาวันที่สิบหกกันยายนครับพี่น้องหกหกครับผมครับเลขบนออกแปดหนึ่งสองครับล่างออกสี่หกนะครับเนาะครับอ่ะสำหรับงวดนี้ก็มาลุ้นกันเบิ้งครับผมจะมีตัวเลขแนวทางให้พี่น้องตัวใดกันบ้างเนาะครับเนาะ ครับสำหรับครับผมขออนุญาตใส่วันที่ก่อนหนึ่งตุลาคม สองห้าหกหกครับ ขออนุญาตเป็น ครับสำหรับแรกครับพี่น้องครับเป็นตัวเลขแนวทางของอาจารย์ยาวครับผมครับ อาจารย์ยาว ครับก่อนอื่นนะครับเนาะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณครับผมครับไปยังอาจารย์ยาวครับ ที่กรุณานะครับเนาะตัวเลขแนวทางครับรัฐบาลไทยครับเอาให้บ่าวแหลมนำให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เป็นตัวเลือกกัน อาจารย์ให้มาเป็นอันนี้ หลักร้อยครับพี่น้องครับ ศูนย์ตัวเดียวครับผม อันนี้หลักพันได้พี่น้องครับ โอ้ขอประทานอภัยฟันครับพี่น้อง ฟันเก้าครับผมครับวิ่งเก้าเลยพี่น้อง ครับเอากันสดๆได้ที่พี่น้องส่งมากอะครับอ่านให้พี่น้องสู่พี่น้องฟังกันเลยครับสำหรับตัวเลขครับผมจับให้พี่น้องนะครับเนาะก็จะมีครับผมครับ อาจารย์เพิ่นเฮ็ดมาดีเด้อพี่น้องครับอันเลขสองตัวจะเป็นเก้าหนึ่งนะครับเนาะครับ เก้าหนึ่งแล้วก็เก้า สอง ครับสำหรับครับผมหลักร้อยครับพี่น้องก็เอามาใส่กันครับขออนุญาตเอาปากกาแดงครับเนาะครับหลักร้อยคือเลขศูนย์ครับพี่น้อง ครับเลขศูนย์ ครับ ครับก็จะเป็นศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า สองนะครับเนาะมาเบิ่งในส่วนครับผมของเลขล่างกันที่นี่ครับอันนี้เลขบนครับพี่น้องล่าง ครับสำหรับเลขล่างครับของอาจารย์ยาวนะครับเนาะรัฐบาลไทยครับวิ่งศูนย์ครับพี่น้องครับวิ่งศูนย์ตัวเดียวนะครับเนาะครับเลขบนวิ่งเก้าเด้อพี่น้องครับ พี่น้องเห็นที่ว่าเข้าใจนะครับเนาะฟันเก้านี่แหละวิ่งเก้า เมื่อกี้บ่าวแหลมก็บ่เข้าใจครับ ศูนย์กับเก้านะครับเนาะอันนี้คือหลักร้อยครับ อันนี้เลขล่างครับพี่น้องวิ่งศูนย์ตัวเดียวครับพิจารณากันเบิ้ง ก็จะมีสองศูนย์ ศูนย์เก้า ครับสองศูนย์กับศูนย์เก้าครับพี่น้องครับจังใดตัวเลขแนวทางของอาจารย์ยาวก็ขอให้เขาปังๆเด้อครับผม ครับให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เฮกัน ครับขออนุญาตครับผมพี่น้องแคปหน้าจอกันเอาไว้เลยครับผมตัวเลขแนวทางของอาจารย์ยาวนะครับเนาะครับขอให้พี่น้องปังๆโชคๆมันๆกันทุกคนทุกคนครับขออนุญาตนะครับเนาะครับตามด้วยอาจารย์เอกครับผมครับ เพราะว่าตัวเลขแนวทางมีหลายสำนักมีหลายอาจารย์นะครับเนาะครับย่านพี่น้องครับผมเบิ่งกันบ่ทันครับ หนึ่งตุลาคมสองห้าหกหกครับผม อาจารย์เอก ครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมของอาจารย์เอกแยกมาเป็นบนเป็นล่างนะครับเนาะครับสำหรับบนครับผม หนึ่งตุลาหกหกครับเลขสองตัวครับพี่น้องครับบนนี่อาจารย์บ่ ให้เลขวิ่งมาครับผม สี่ห้าครับพี่น้อง ครับสี่ห้า สามเจ็ด เลขสามตัวครับผมหนึ่งสี่ห้า หนึ่งสามเจ็ด ครับเมื่อกี้นี่ไปขยายเบิ้งพี่น้องบ่มั่นใจว่าตัวใดเนาะครับเนาะครับอันนี้คือบนเด้อครับผม อันนี้คือล่าง ครับล่างเนี่ยอาจารย์ให้วิ่งเก้าครับพี่น้องครับวิ่งเก้า ครับฟันให้ที่ เก้าเจ็ดครับเป็นยังคือเขียนเลขทั้งหลังก่อนเลขทั้งหน้าเนาะ เจ็ดเก้า ครับ ให้มาเพียงสองหางครับพี่น้องครับถือว่าตัวเลขแนวทางของอาจารย์นี่ฟันให้เน้นๆกันเลยครับผม ครับขอให้พี่น้องโชคๆมันๆกันครับกับตัวเลขแนวทางครับอาจารย์เอก ครับ พี่น้อง เอฟ ซี มักตัวใดชอบตัวใดอย่าลืมพิจารณากันเนาะครับเนาะครับ คลิปนี้ขออนุญาตครับผมให้พี่น้องเบิ่งกันเลยถึงสามสำนักเนาะครับเนาะอ่ะ ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับผมครับแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะกลับมาเบิ่งอีกหนึ่งสำนักครับผม ครับ สำนักที่สามครับพี่น้องครับก็คือของ ครับขออนุญาตใช้วันที่หนึ่งตุลาคม สองห้า หกหกรัฐบาลไทยครับผมอาจารย์ทวีครับ บ่ธรรมดาที่พี่น้องสองสามสำนักที่ร่วมให้พี่น้องเบิ้งครับผมครับ วิ่งบนครับ หกกับเจ็ด จับคู่ครับผม ศูนย์หก ศูนย์หก หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่ง ครับสำหรับเลขสามตัวได้พี่น้องครับก็จะมีเนาะครับเนาะ สองหกศูนย์ สองหกหนึ่ง ศูนย์หกหนึ่งครับ อ่ะมาเบิ่งเลขล่างกันครับพี่น้อง วิ่งล่าง ครับ สามกับแปดครับผม จับคู่ สามแปด สามหก แปดศูนย์ แปดหนึ่งครับผมครับขออนุญาตนะครับเนาะ ครับ บ่อยากให้พี่น้องพลาดครับผมตัวเลขเด็ดๆกันครับพี่น้อง ครับสำหรับเลขบนเด่นหกรองเจ็ดนะครับเนาะครับพี่น้องก็มาลองสังเกตเบิ่งครับผมตัวเลขที่ติดหกติดเจ็ดมีตัวใดกันบ้าง ครับสำหรับติดหกก็จะมีศูนย์หก หกหนึ่งนะครับเนาะเลขบนครับเป็นตัวเน้นของท่านอาจารย์กัน ครับนี่คือตัวเน้นได้พี่น้องครับอย่าลืมครับผมพิจารณากันเบิ่งครับมาเบิ่งในส่วนของครับผมเลขล่างครับผม ครับสำหรับเลขล่างครับพี่น้องขออนุญาตครับ ช่องหนึ่งบ่เห็นหอดอัน <laughs> ตัวเลขนะครับเนาะขอประทานอภัยพี่น้องให้หลาย ครับปรับมุมกล้องครับผม ครับสำหรับอ่าเลขล่าง ครับเลขล่างครับพี่น้อง เด่นสามครับผมสามรองแปดนะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขที่ติดสามก็จะมีสามแปด สามหกครับผมตัวรองแปดศูนย์ แปดหนึ่ง ครับ อ่ะเบิ่งกันครับพี่น้องที่นี่ครับผม เบิ่งได้บ่ถึงสามสำนักนี่ ครับ ได้แค่สองที่พี่น้อง อ่ะแคปหน้าจอของอาจารย์ทวีกันก่อนครับผม ครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับเนาะของอาจารย์ทวีพี่น้องก็แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผมครับตัวเลขก็ขอให้ปังๆครับผมให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคๆมันๆกันทุกคนทุกคนนะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขครับผมรัฐบาลไทยครับพี่น้องครับท่านอาจารย์เพิ่นส่งมาให้ก็กลับมานั่งวิเคราะห์นะครับเนาะครับตัวเลขแนวทางครับมีโอกาสครับทุกๆสำนักนะครับเนาะครับพี่น้องก็อย่าลืมครับผมครับตัวเลขที่พี่น้องมองเห็นเกิดขึ้นจากการคำนวณนะครับเนาะครับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางครับผมการรับชมคลิปวิดีโอก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับใส่วิจารณญาณในการติดตามรับชมครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับขอให้พี่น้องปังๆโชคๆมันๆกันนะครับเนาะครับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม